ที่หกพี่น้อง มายืนเฝ้า ว่าเฮาจะเอาของให้อีกบ่ เท่านั้นก็พอแล้วลูก เอาไปเชื่องไว้แปดอันนั้นก็อิ่มแล้ว สิเอาหยังหลายแท้ บ่ทันกินส่ำใดพี่น้อง เอาไปเชื่องไว้แล้วก็มาถ่าเบิ่งเฮาอีก เท่านั้นก็พอแล้วลูก ไปกินซะ มื้ออื่นจั่งค่อยมากินใหม่เด้อ สินั่งเฝ้าหยังล่ะ เอาให้แล้วก็ยังมานั่งเฝ้าอีกพี่น้อง เบิ่งติล่ะ <laughs> สิเอาหยัง ก็ให้กินแล้วนี่ โตบ่กินโตเอาไปเชื่องไว้ ไผสิทนมีให้ กินโตนั้นให้หมด แล้วมื้ออื่นจั่งค่อยมาเอาใหม่เด้อ ผอมๆ พี่น้อง หมาน้อย ฮอดได้กินสามมื้อแล้ว มื้ออื่นสิต้มเนื้อให้อยู่ เบิ่งติล่ะ นั่งเฝ้าบ่ไปไส สิให้เฮาเอาอาหารให้อีก แล้วก็เอาไปเชื่องเด้พี่น้อง บ่ไปไส ถ้าเบิ่งมันสินั่งโดนปานใด นั่งโดนแล้วใดนี่จ้ะ เอ้า <laughs> สินอนเฝ้าอยู่นี่บ่ลูก <laughs> สิบ่ไปไสบ่ ก็เอาให้แล้วตั่ว คือบ่กิน เอาไปเชื่องเฮ็ดหยัง โอ้ พี่น้องบ่ไปซ้ำบัดนี้ นอนเฝ้าเลยบัดนี้ บ่แม่นหมาบ้านเด้พี่น้อง หมาป่าเด้นี่ โตเอาไปเชื่องไว้ไส คือบ่กิน โอ้ นอนเล่นเฉย แต่เบิ่งเพิ่นสินอนโดนปานใดพี่น้อง นี่โตที่สองแล้วจ้ะที่เชื่อง โตก่อนนั่นเลี้ยงอยู่เป็นปี แล้วก็หายไปเลย พอฮอดเวลาเฮาก็มาเอง เห็นแต่เฮามาแต่ตลาดก็แล่นมาฮับ เป็นตาสงสาร โตสิเอาชื่ออิหยัง สิเอิ้นโตว่าจั่งใดดี เอิ้นหมาน้อยบ่ เอาอาหารให้ก็บ่กินแล้วว่ามานอนเฝ้าซื่อๆ โอ้ย จะแม่นเชื่อง นอนเฝ้าอยู่ข้างบ้าน อยู่หมดมื้อบ่ไปไส โตบ่อยากบ่ เอาไปเชื่องไว้แล้วก็บ่กิน แล้วก็สิมาเอาใหม่ ให้แปดอันก็สมควรล่ะพี่น้อง เพราะว่าแปดท่อนกระเพาะหมามันก็บ่ได้ใหญ่แฮงเนาะจ้ะ เอาไปเชื่องไว้บ่กิน นอนเฝ้าเลยบัดนี้บ่ไปไส ไปหากินของโตซะติล่ะ บ่ให้แล้วล่ะบัดนี้ มื้ออื่นจั่งค่อยมากินใหม่ ไปกินซะ ไป มื้ออื่นเด้อ จั่งค่อยมากินใหม่ มื้ออื่นสิต้มเนื้อให้ คันสิว่าหมาบ้านก็บ่แม่นเด้พี่น้อง มันเป็นหมาป่า ฮ้อฮอกจ่อยๆ ตาย นั่งอยู่ 3 นาทีกว่าแล้ว มันหมดแล้วล่ะลูก ไปกินซะของโตนั่น เอาไปเซื่องไว้แล้วก็ยังบ่กิน สิมาเอาอีก โตหิวน้ำบ่ ฮะ หิวน้ำบ่ สิไปเอาน้ำให้กิน โอ้ย น้ำก็อยู่พู้น สิว่าหิวน้ำบ่ ตักน้ำให้เพิ่นกินก่อน เทน้ำให้เพิ่นกินก่อนพี่น้อง ห่ามันอยากน้ำ อากาศร้อน อ้าว มากินซะ คันอยากน้ำ อาหารบ่ให้แล้วละ แปดอันแล้ว บ่กินหั้นล่ะ เอาไปเซื่องไว้เด้ อาหารหว่างหั้นยังบ่ทันกิน ตาย อยู่นี่ตั้งดนละ ไปละ คันเฮาบ่ให้ก็ไปกินติบัดนี้ พ้อกันคลิปใหม่จ้า 5 นาทีกว่าแล้วจ้ะ ไปแล้วล่ะ คือสิไป บ่ไป นอนเฉย บ่ให้แล้ว ไปกินของโตพู้น เอาไปตั้งแปดอันแล้ว <laughs> บ่ยอมไปพี่น้อง ซื้อไอ้อิหยัง ลีฮับปุนเลียมาให้เพิ่นสองมื้อ มื้อนี้เอานักกี้มาให้ ถ้าเบิ่ง ผัวข้าน้อยออกมาแล้วเดี๋ยวก็ไป เอาบ่กินในกระบะ ไปกินของโตซะไป ให้ตั้งแปดอันแล้ว สิเอาหยังอีก ให้หลายอันแล้ว โตเอาไปเชื่องไว้ โตยังบ่กินเลย ไปกินของโตซะ ตาเขาจะเป็นสีเหลืองเด้พี่น้อง หมาป่า ขาดำ ที่จริงถ้าเขาสมบูรณ์หางเขาจะเป็นพุ่มงามงามเด้จ้ะ นี่ถ้าคุ้นแบบนี้ก็มากินประจำก็บ่ดนก็อ้วน มื้ออื่นว่าสิต้มอันเนื้อให้เพิ่น ไปหากินซะ โตอย่าไปขุดดอกไม้เฮาได๋ แน่ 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 อะ ห้ามกัด Ei saa. Älä leikki. ไปกินของโต โตเอามาเชื่องไว้เฮ็ดหยัง